ครับ ตัวกล่องจะมีรอยกระแทกตรงนี้หนึ่งจุดนะครับนี่มีรอยตรงนี้
อันนี้เอกสารการสั่งซื้อ
ด้านหลัง ไม่มีอะไรนะครับ
โอเค ลุยเลย
ขอไกลๆหน่อยจ้า ต้องตัดอันนี้ค่ะ โอ้โห โอ้โห แกะไม่ออก
อันนี้ตัดใช่ปะ
เจ๊ ดึงสายออกมาหน่อย รูดออกมาหน่อย ไหวไหม
กลับมาก่อน เราไม่ได้พี่ชายต้องไปตรงกลาง
ยก เอายกจากนี้ครับ
ค่อยๆเลื่อน เดี๋ยว ค่อยๆเลื่อน นี่ค่อยๆมาแล้วแค่เลื่อนเอง พอก่อนนะ กลับไปนะเราเลื่อนของนี้ให้ เราพี่ทัศน์เลื่อนเนี่ย
ยกไป ระวังนะมันคม
มันติด พี่ทัศน์ไม่ต้องเลื่อนฝั่งนี้แล้วพี่ทัศน์ต้องมาเลื่อนฝั่งนี้ก่อน ตรงนี้ยังไม่ต้องเลื่อนให้เขามาก่อนข้างบนน่ะหลวมมากข้างล่างอะติด เลื่อน โอเคเต็งเลื่อนข้างล่างได้อีกไหม ไม่ได้ใช่ไหม
มา
งั้นมาฝั่งนี้ก่อน เต็งเราหลุดละ แล้วก็
ยกหรือนอน
ระวังนะเอาขาพยุงไว้ก่อนนะ ยกลอยเลยนะ
อันนี้นอนไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งปล่อยนะพี่ทัศน์ อย่าเพิ่งนะพี่ทัศน์จับทีวีไว้นะ
จะนอนไหม
อย่าเพิ่งนะแป๊บนึง
เอาเบาะมาด้วย เอาเบาะดีกว่าไหม อ่า
ถ้าจริงๆอ่ะเขาจะเอาถังนี้ออกเลยนะ เพราะว่า
เดี๋ยวยกใช้อันนี้ก็ได้
มี75แล้วเหรอ
ใช่
ทำไมมันดูเล็กจัง
ต้องยกคว่ำตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก็ได้นะเดี๋ยวเอาวางบนนี้
ให้เอาอะไรออก
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกเดี๋ยวเอาวางบนเบาะ
อ่ะงั้นเอาขึ้นมา
เนี่ยอ่ะ อันนี้ เออ มา ยก
ยกเฉพาะทีวีใช่ไหม
อ่า
เอาลงก่อนนะ
หนึ่ง สองสาม
เราไม่มีที่จับ
ไป
เราจับไม่ได้ คว่ำเลยค่ะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ
เข้าลองก่อน อ่ะ นอนไป ปึ๊บ
ขาตั้งอยู่ไหน
ฮะ
อย่าไม่ต้องยก
ขาตั้งคู่มือ
ข้างนู้น
ไม่มี นี่แอบอยู่เลย
แปลว่าอยู่บนสุด
อ๋อ ต้องเปิดตรงนู้นมั้ง เดี๋ยวหักเด้งนี่เด้งนี่นี่
เปิดยังไง
เปิด
เปิดฝาบน
ใช่อ่ะ
อ่ะเฉยๆนะ
ต้องเปิดฝาบน
วางทำไม
มันล้ม เนี่ย เอาคัตเตอร์มา
ใครเป็นช่าง
เขาเป็นหัวหน้างาน เปิดเลย นั่นนะ นี่ขาตั้งตรงนี้ นี่ขาตั้งนะครับ
เตงระวังหล่นนะ
ขาตั้งรีโมท คู่มือนะครับ เอามาเก็บก่อนนะเดี๋ยวต้อง
ออก ไข่ควง
มา ใส่ขาตั้งก่อน ต้องเอานี้มาหนุนอีกอันหนึ่งเดี๋ยว ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บโอเค เอ๊ะตรงนี้ เอาเบาะใส่ มา โอเค ขาตั้ง ปึ๊บ นี่ขาตั้ง
อันนี้เก็บหมดเลยใช่ปะไม่ได้คุมใช่ปะ
คุมโอเคแล้ว
คุมใช่ปะงั้นเราจะไว้ข้างนอกนะ
ขาตั้งสองชิ้น แป๊บ รีโมทเล็กจังอะ
เตงยกอันนี้เก็บก่อนเลย
ฮะ
แค่ยกคุมก็เสร็จละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฝั่งนี้ไม่ใช่
จ้ะ น็อต
เอ้าลืมอีกสองข้าง ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ผ่าน ปลั๊ก คู่มือ ใส่ขาตั้งก่อนนะครับ ต้องเตะสีส้มมาช่วยหน่อยครับ
อ๋อ
นี่ต้องเลื่อนตรงนี้หน่อย
ทำไมมีใส่แลนด้วยอะ
เอาไว้ใส่ไงครับ
คิดอะไร
หืม
เลื่อนไปทำไมกลับมาที่เดิม
เอา มาจับไว้
มันต้องแบบนั้นแหละ เพราะว่าเตงวางตำแหน่งผิด ไอ้เบาะอันใหญ่อะอยู่ข้างล่างต้องขึ้นไปอีก
เสร็จข้างที่หนึ่ง มาข้างที่สอง
ไม่ได้
ฮะ
เตงไปเอาเบาะเสื้อฟันดาบน้องปูมารองไว้ก่อน
ตรงนี้นะ
อืม ปลอดนะ
ตรงนี้
อย่าโดนขา
อ่ะ
อันนี้ต้องยกขึ้นแป๊บหนึ่งนะ แต่เราจะย้ายอันนู้นมาให้ เองยกขึ้นระวังฝั่งนู้นกดนะ ไม่ได้ละไม่เป็นไรเราใส่เลย ไม่ใส่ได้เลย
ปั๊บ ใส่ไปก่อน
เสร็จแล้วใช่ปะ
ใช่อันนี้เสร็จแล้ว
ต้องเสียบสายข้างหลังก่อน
เสียบปลั๊กนี่ไง อ่ะ นั่นแหละ
เสียบน้ำที่ไหน
ที่ไหนก็เสียบเอาให้แน่นก่อนครับ อ่ะ เสียบปลั๊กก่อน
รูอยู่ฝั่งไหนอะ
ฝั่งนี้
หา
เออ อ่ะ
เจงต้องเอาใส่นี้หลบไปก่อนเดี๋ยวตอนเรายกขึ้นอ่ะเดี๋ยวมันจะทับ
ไม่เกี่ยวไม่จะทับมีขานี่อ่ะ มา 1 2 3
ตั้งก่อนค่ะ
แชะโอ้โห อ่ะเดี๋ยวขอเสียบปลั๊กเทสก่อน
เพลงทีวีมันโยกเลย
มันเป็นแบบนี้แหละ ทดสอบนะครับเปิดสวิตช์ก่อน ปั๊บใส่รีโมทกันโอ้ย มาแล้วตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด ใส่ถ่ายไหมครับ โอ้โห Google TV มาแล้ว โอ้โห ขั้นตอนต่อมานะ ล็อกอินอินเทอร์เน็ตก่อนเลยแหละ
ฮะต้องเอา set up เลยเหรอ
มันจะให้ใส่มั้ง โอเค โอ้ภาษาอังกฤษยูไนเต็ดแล้วกันนะ ประเทศไทย เอาเป็นแบบพื้นฐานพอครับไม่ต้อง
เอาที่เต็งใช้งานเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะอัพขึ้นไปว่า
นี่ไงเอาตัวนี้พอ
แนะนำการ set up ทีวีไปเลย
เราเอาแค่ basic พอเพราะเดี๋ยวเราจะดูพวกหนังอะไรพวกนี้ครับผ่านจอมากกว่าใส่ Wi-Fi ก่อนนะครับ รหัสอะไรจำได้ไหมเนี่ย
True Thailand
อ๋อ ใส่รหัส Wi-Fi ก่อน โอ้ยาวจังอะ ดูซิ Connect ไหมเข้า Wi-Fi ไหมอ้าว Connect เปิด YouTube ก่อนเลยครับแทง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 โอ้ ดูซิว่ามี หน้าจอแตกอะไรไหม
อ๋อ
มันเปิดเข้าระบบก็เห็นอ่ะนี่มันน่าจะอัปเดตซอฟต์แวร์ก่อน อัปเดตแป๊บ แต่ว่ารีโมทเขาเอ้ยไม่ใช่รีโมทเขาโอเคอยู่อ่ะโอเค ไปรับข้อเสนอ Google Service ไป Accept ไปครับ Accept Pair ให้กดปุ่ม Home กับปุ่มตรงนี้ ปั๊บ เรียบร้อย วิธีการเสียบต่อสาย HDMI ปล่อยไปเลย next ไป กดรับข้อเสนอไปก่อน Google Screen เอาไปกด next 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 มานั่นแหละ จบแล้ว อ้าวมาแล้วครับทำแทมหน้าแรก Google TV โอ้ยอัปเดตนานกันเนี่ย
ดูหน้าจอซิมีดอทมีสีมีอะไรหรือเปล่า
โอ้โห รู้สึกจอจะสวยขึ้นนะเดี๋ยวขอ เข้า Google เอ้ย YouTube ทดสอบ Wi-Fi กับเสียงหน่อย จอไม่มีแตกนะ
อ๋อยังไม่รู้ค่ะยังไม่ได้แกะข้างๆออกเขาบอกให้แกะข้างๆด้วย
Music อะไรก็ได้นะพอเปิดดูก่อน เสียงมา
จอสดไปปะ
สีไง <laughs> นี่ QLED ตัวใหม่สีมันก็ต้อง สว่างสวยสิ
ไมโครโฟนอยู่ตรงกลางเหรอ
เสียงมาครับเสียงมา
เตงไฟจออยู่ตรงกลางปะ
ฮะ
ไฟ ไฟกับไมค์ลำโพงอยู่ตรงกลางนะใช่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 
เนี่ย นี่ไง ขอเทสแป๊บดิ อะไรนะ 4K
ควบคุมผ่านไมโครโฟนได้นะ
สั่งงานด้วยเสียงไง
อ๋อรีโมทเขามีฐานมาแล้วเหรอ
ใช่ดีมากเลยน่ารักมากเลย ไปเที่ยวนอร์เวย์หรือว่าจะไปคอสตาริกาดีล่ะ
ไป
ไปเที่ยวนอร์เวย์แล้วกัน
แค่ใส่ก็กัน UV ได้ในวิเดียว ด้วย UPF 50 บวกกัน UV ได้มากกว่า 90%เย็นสบายผิวตลอดวัน ด้วยผ้า Airism Uniqlo UV Protection
ก็น่าจะใช้ได้ปกตินะครับตรงนี้
เด็กๆ เครื่องแม่ลงแล้ว เด็กๆ มีเซอร์ไพรส์ให้คุณตลอด ถึงตาคุณแล้วกับของรางวัล
จะไปนอร์เวย์ได้ยังเนี่ย
อร่อยกลมกล่อมพร้อมของเล่นสุดเซอร์ไพรส์ Kinder Joy รางวัลเพื่อคน
บอกสเปคเครื่องนี้ หน่อยครับ
ฮะ
พิเศษ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
เป็น 20เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่ 25 กุมภาพันธ์
โอ้โห
25 กุมภาพันธ์
โอ้โห
2568 เป็นวันที่เราได้สินค้ามา
ใช่ สั่งเมื่อวานวันนี้มาถึงแล้วอะ
เพราะว่าคลิปนี้นะจะได้บอกข้อมูลว่าเราสั่งทีวี 75 นิ้วนะคะ แล้วก็สั่งผ่าน Lazada
ลาซาด้าครับ เป็น
ผ่าน Lazada
75 นิ้วครับ QLED Hisense นะครับ
รองรับ Dolby Vision Dolby Atmos นะคะ
ใช่ Dolby Vision Dolby Atmos แล้วก็ เสียง DTS รองรับหมดเลย
โอเค มี Netflix YouTube เป็นระบบ Google TV นั่นเอง
ใช่ดูภาพอย่างเนี้ยนี่ลอง test ภาพดูก่อน จอไม่มีแตกนะครับใช้ได้ แล้วภาพโอ้สวยมากเลย สีสดมากเลยครับ ดีกว่าตัวแรกที่เราซื้อตัวนั้นมันเป็น
โอเค
LED ธรรมดา
UHD
UHD อันนี้เป็น QLED แอร์ขึ้น สีสวยมาก ดูดิโหดูสีแม่น้ำดิ
อย่าไปแกะสติกเกอร์ออกเลยนะมีสติกเกอร์บาร์โค้ด
เดี๋ยวต้องแกะเดี๋ยวต้องแกะ ใช่ครับใช่ครับ ก็
แล้วก็รับประกัน 3 ปี
รับประกันจอภาพ3 ปีใช้ยาวๆครับอุ่นใจนะ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ถือว่าสเปคดีมากเอามาดูหนังเนี่ย ชอบเลยดูบอลนี่โหจอเบิ้มเลยรับแชมป์แล้ว
ใช
รับ่แชมป์รับแชมป์รับแชมป์ลิเวอร์พูลนะครับ
โอเค ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเตงนะครับ แล้วก็ขอให้เตง happy มากๆ จบคลิปวันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ ช่วยกันเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ อีก 11 นัดครับ 11 นัด
โอ้โห
แชมป์แน่ๆ
บาย
บาย